ผมกำลังแหบมอเตอร์ไซค์คู่ใจ ลัดเลาะตามหมู่บ้านเพื่อที่จะเดินทางมุ่งสู่กลางต้งนะครับ ไปหาต้นมะมื่นต้นเดียวที่ผมหมายตาไว้นะครับ อันนี้ผมบิดจุบแล้วนะครับ ด้านหลังก็ควันจุจุงแล้วครับ ทางไปหาต้นมะมื่นก็อาจจะขรุขระนิดนึงนะครับถ้าคนไม่ชำนาญรถก็อาจจะถลกได้แต่พอดีว่าผมเก่งนะครับ อ่าอันนี้เป็นความสามารถพิเศษนะครับสำหรับน้องๆหนูๆที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่อย่าเลียนแบบนะครับการขี่รถมือเดียวแล้วก็ถ่ายด้วยมันอันตรายนะครับ แต่พอดีว่าผมเก่งนะครับแล้วก็มีความเชี่ยวชาญชำนาญเป็นพิเศษผมเลยทำได้นะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ต้นที่สูงจังลั่งอยู่ตรงนั้นแหละครับคือต้นมะมื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเก็บมะมื่นแล้วก็มาโบกกินให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ใกล้ถึงแล้วครับ อีกไม่กี่อึดใจครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นความสามารถพิเศษนะครับขี่รถมือเดียว อ่ะ จอดรถไว้ตรงนี้แล้วกัน เก็บเอาไม่เยอะก็แล้วกัน เอาพอประมาณนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำการบก ให้ ท่านผู้ชมเห็นแก่นในของมัน อ่ะก็ต้องหาขอนหรือว่าไม้มาลองเพื่อจะบุบมะมื่นให้แตกนะครับ อ่ะ ที่เดี๋ยวเราจะได้เห็นแก่นในของมะมื่นแล้วครับอืม อืมจริงๆผมว่ามันต้องเอาพลามานะเนี่ย นี่มีมาตุ๊บนี่มัน ใช่ไหมครับถ้าเอาพลามามันจะผ่าตรงนี้ได้เลย นี่มันเล่นหัวไม่มือเอาแล้ว หนุกหนานเลยนะ ตามนั้นนะ อ่ะ อ่ะ อีกอันหนึ่ง อืม อืม ขี้เกียจแกะกินทั้งเม็ดมันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย อืมโบะไว้หลายๆอันนี่ก่อนนะแล้วเดี๋ยวมากินทีเดียว อ่ะหอมไว้ก่อน อืม อืม นี่ เห็นป่ะ อืม มันไม่ใช่หากินกันง่ายๆนะเนี่ยเราเห็นเขามาขายถุงสิบบาทยี่สิบบาทเนี่ย ก็อย่าไปต่อเขาเลยนะ เสียวเล่นหัวมือเฮ้ย อ่ะเห็นไหมครับ นี่มีสองหลีบด้วยกันขาวสะอาด อ่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือผลงานที่การมาเก็บใช้ระยะเวลานิดเดียวนะครับนี่ โอ้นี่ขาวโบ๊ะเลย เหมือนกะทิเหมือนมะพร้าวเหมือนกันนะครับอืม ผมว่า ขอโทษด้วยนะครับอันนี้มือนะครับไม่ใช่ส้นตีนนะครับอืม อาจจะหยาบกร้านไปหน่อยนะครับ ขี้เกียจแกะกินทั้งเปลือกกินทั้งอันนี้มันเลยได้ไหมเนี่ย อืมเพราะว่าน้ำมันมันเอาไปสกัดบำรุงสมองนะครับ น้ำมันมะมื่นนะครับ บำรุงสมองบำรุงหัวใจนะครับ ซึ่งใครที่หัวใจดอก หรือว่าหัวใจที่ยังขาดการถูกบอกรักว่า I love you นะครับก็ น่าจะกินได้แล้วก็เนื้อด้านในเขาบอกว่า เป็นยาถ่ายพยาธินะครับ อืม ผมว่ามัน อร่อยอ่ะอืมมันมันดี อืม มันเหมือนเม็ดแตงโมนะไม่ไม่แกะเปลือกแล้วกินทั้งทั้ง กาบ กินกับข้าวเหนียวดีไหมเนี่ย อืมตอนนี้ผมได้กลิ่นครับอืมไม่ใช่กลิ่นมะมื่นนะครับนี่ครับ อ้าว กลิ่นขี้ควายครับ เออเสือก เลือกมาโบกใกล้ กองขี้ควายด้วยนะครับอืม อืม ผมว่าใช้ได้ครับ อืมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะใครมันเป็นคน มาหากินคนแรก ในประวัติศาสตร์ของโลกอืม โอเคนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้อาจจะไม่ฮาครับ แต่ว่าอยากมาถ่ายนะครับที่ผมอยู่เอ่อโบะมะมื่นอยู่นั้นผมก็เจอกับผู้เชี่ยวชาญด้านมะมื่นนะอันนี้จะอย่างวะโละให้ไผ่เข้ามาอย่างวะ
มันจะแปลงหลัว
เอามะมื่นนี่นะ
เออ เก้าเก้ามันไหน
หานกะ
เอออย่าหาลง
อืม
มันปรุงไหม
อ๋อยิงหานจะยิงปงกะ
เออปรุงอันนี้เอาลงก็มาแล้วลงก็มาลงหลาย
อืม นี่มันจะประมาณกี่ปีอันนี้ครับ
ปี ว่า
หูก็ประมาณประมาณได้ก็
ใช่ไหมผู้ใหญ่สีไปแล้วนะ
ครับ
สีผู้ใหญ่บ้านละ
กี่ปีอ๋อคร่าวๆอ๋อ
ว่าเอาเขาเรียกอย่างไรเนาะ
เสา
แม่สามสิบห้อง
กะเก้านี่นะมันมีเก้าเดียวนะตอนนี้นะ
เออ เออ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้เชี่ยวชาญเรื่อง <laughs> ต้นมะมื่น <laughs> อันนี้มันเป็นอะไรนะครับอันนี้มัน
นี่
มันเนี่ยมันมันโวะเหรอครับหรืออะไร
โว
อ๋อ
โวมัน เป็นแอบกันเนี่ย
อืม
ที่แรกมันโมนี่เนาะโมนี่กิ่งจันอะ
มันโกมกันอ๋อ
เออเนี่ยโวลง
อ๋อ
กุ๊กเนี่ยหัว
ครับเลี้ยงงัวกี่ตัวนี่
แมวฮะ
เลี้ยงงัวกี่ตัว
ห้าตัว
เออ
แมวหางไหม
ครับเดี๋ยวไป